ส่งออกคำตอบอยู่ที่นี่
นี่เราก็ส่งออกมาปีกว่าแล้วนะ น่าจะหาตลาดใหม่ๆบ้าง แล้วว่าจะไปปรึกษากรมส่งเสริมการส่งออกซะหน่อย
ฉันได้ยินมาว่ามีโครงการสนับสนุนขยายการส่งออกไปตลาดใหม่ด้วยนะ
หรอ งั้นก็ดีนะสิ
ทุกวันนี้เราพบว่าหลาย ๆ ประเทศมีความได้เปรียบในการผลิตครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านแรงงานหรือวัตถุดิบ ขณะที่ประเทศไทยต้องเผชิญกับมาตรการกีดกันการค้าต่าง ๆ มากขึ้น โครงการนี้จึงได้เกิดขึ้นครับ
โครงการนี้ช่วยให้ผู้ประกอบการเข้าไปเจาะตลาดใหม่ ๆ ได้ โดยมีสิทธิ์เข้าไปร่วมงานแสดงสินค้าในประเทศนั้นๆ และยังได้รับการสนับสนุนค่าดำเนินการในบางส่วนด้วย ผู้ประกอบการที่สนใจเข้าร่วมโครงการ ต้องเคยส่งออกมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี มีสภาพเป็นสมาชิก Exporter List และมีผู้ถือหุ้นที่เป็นสัญชาติไทยร้อยละห้าสิบเอ็ดครับ
ทุกปัญหาการส่งออก เรามีทางออกให้คุณครับ
ร่วมหาคำตอบโดย กรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์